สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม งานรับสร้างบ้านนะครับ ที่เคยได้ถ่ายคลิปวิดีโอกันบ่อยๆนะครับ อยู่ที่ถนนสุขุมวิท สี่สิบเอ็ด นะครับ มาดูว่าวันนี้จะขึ้น งานเหล็ก โครงหลังคา เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ หลังจากที่เรามาถ่าย คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้มีการทาสีเหล็กไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยนี่ครับ มาอัปเดตหน้างานแต่เช้า ช่างก็กำลังขึ้นโครงหลังคานะครับ เอ่อ เข้ามาบ่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่างานรับสร้างบ้านเนี่ยจะเป็นสร้างบ้านแบบใหม่นะครับ หลังต่อหลังนะครับ ไม่ใช่งานโครงการที่ใช้แบบบ้านหลังเดียวนะครับ แล้วก็สร้างทั้งโครงการนะครับ อันนี้เป็นงานรับสร้างบ้านก็จะมีบ้านแค่หนึ่งหลังนะครับ การออกแบบ ก็จะมีการเปลี่ยนมุมเปลี่ยนโครงหลังคานะครับ เลยต้องเข้ามาดูมาอัปเดต แล้วก็ มาช่วยลูกน้องนะครับ มาดูว่าหลังคาทรงนี้มันจะเข้ามุมในลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวเราไป รับชมกันนะครับ ไปกันเลยนะครับ ฟุบฟุบฟุบ ไปครับ ไป ไปดูกันนะครับ งานขึ้นโครงหลังคาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนี่ อิฐมาส่งแล้วนะครับ อิฐแดงก้อนใหญ่ๆนะครับ สวยมากครับอิฐแดงจากอยุธยานะครับ หนึ่งตารางเมตรใช้ประมาณ สามสิบหกถึงสี่สิบ ก้อนนะครับ อิฐแดง ก้อนนี้นะครับ สั่งจากอยุธยานะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก่อแล้วนี่แข็งแรงมากนะครับอิฐพวกนี้ ลำบากช่างไฟ นะครับ ช่างไฟต้อง เวลาตัดนี่จะลำบากมาก เวลาตัดฝังบล็อกไฟนะครับเพื่อนๆครับ แข็งแรงมากครับใช้ดี นะครับ ลูกน้องก็ชอบนะครับ ลูกน้องบอกว่าก่อ ได้ดีกว่าอิฐมวลเบานะครับ ใช้อิฐแดงก่อง่ายกว่าอิฐมวลเบานะครับนี่ครับผมก็เลยสั่งอิฐแดงมาให้ ทีมงานก่อนะครับ หนึ่งตารางเมตรใช้ประมาณสามสิบหกก้อนนะครับเพื่อนๆ ใครที่ สนใจอยากใช้อิฐแดงก็ ลอง inbox มานะครับก้อนละ สามบาท สาม สามบาทต้นๆนะครับ สามจุดสาม สามจุดห้า ประมาณนี้นะครับแล้วแต่ระยะทางนะครับ ใครสนใจก็ ลอง inbox สอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไปนะครับ พักพวกกันนะครับ คอนเทนต์นี้มาดู งาน เชื่อมโครงหลังคานะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ อาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับ วันนี้ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาก็เลยเอาแบบสดๆนี่นะครับ งานนี้เป็น งานที่เรารับสร้างบ้านนะครับ ก็เลยเข้ามาดูบ่อยนิดนึงนะครับ เหล็กโครงหลังคา นะครับ หลังนี้ตะ ตะเข้สัน อกไก่ ยาวมากนะครับเพราะว่าบ้านมีความลึก ความลึกของบ้านอยู่ความลึกของบ้านอยู่ประมาณสิบสี่เมตรนะครับ อกไก่ก็ นู่นแหละครับประมาณเจ็ดเมตร ต้องมีค้ำยันนะครับ ลูกค้ามีการขยาย โครงหลังคาเพิ่มนะครับ แต่ในแบบเนี่ยจะมีมุกข้างหน้านะครับมุกข้างหน้าบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ มุกข้างหน้า แต่ลูกค้าขยับ เสาออกมาตรงนี้ เพื่อที่จะไม่ให้ฝนสาดนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่ระเบียง ด้านหน้าทางเข้าบ้านนะครับ แต่พอเอ่อทำ หลังคายื่นออกมาเนี่ย ลูกค้ากลัวว่าฝนจะสาดนะครับก็เลยนี่นะครับ ตั้งเสาเพิ่ม ให้หลังคายื่นออกมาด้านหน้านะครับ พอหลังคายื่นออกมาด้านหน้าตรงนี้ก็ จะไม่มีจั่วนะครับ บริเวณตรงระเบียงก็นี่นะครับ ไม่มีจั่วด้านหน้าหลังคาก็จะยื่นออกมาเยอะนะครับ กันแดดกันฝนได้สบายนะครับ มาดูการขึ้น โครงหลังคานะครับวันนี้ คอนเทนต์นี้นะครับ เอ้ยชายไอ้
ครับ
มันลงกว่านี้ได้ไหมเพจ
ติดเอเศร้าตอนนี้
เราตอนนั้น เออ สูงเหรอ
สูง
หาแล้วใช่ป่ะอันนี้ระดับต่ำสุดแล้วใช่ป่ะ
ครับ
เออเออ แต่ตอนเทไม่ได้เช็คกันเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวต้องเช็คด้วยนะ ทีหลังอย่าให้เกินสองเซนนะชาย เอาเป๊ะๆเลย เดี๋ยวต้องมาเกาหัวเสากันอีก นี่นะครับ การ ทำระดับ หลังคานะครับก็ต้องมาดูหัวเสา ต้องถ่ายระดับหัวเสาข้างหน้าไปยังหัวเสาข้างหลังนะครับ ดูหัวเสาว่าต้นไหนที่มีความสูงมากที่สุดนะครับก็ จะตั้งเหล็กเพจนะครับนี่ครับ เหล็กเพจ วางระดับนะครับ การวางเหล็กเพจก็จะง่ายสำหรับการขึ้น โครงเหล็กนะครับ โครงเหล็กที่ตั้งอยู่ก็จะเป็นคานเรียกว่าคานนะครับ คาน ถ้าเหล็กก็เรียกว่าอาเสนะครับวางอาเส แต่ถ้าเป็นคอนกรีตจะเรียกว่าคานนะครับ เพื่อนๆมารับชมนะครับ เชื่อมประกอบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เหล็กก็จะประกบกันอยู่ด้านล่างนะครับนำมาเชื่อมประกบกัน แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นไปเนี่ยครับยกทีละเส้นทีละเส้นนะครับ ขึ้นไปวาง บนหลังคานะครับ บนขึ้นไปวางบนหัวแผ่นเพจนะครับหัวใจหลักก็คือต้องตั้งระดับเพจให้ได้นะครับ บางท่านอาจจะ เอ่ออะไรนะไม่ได้ใส่เหล็กเพจนะครับ ไม่ใส่ถามว่าไม่ใส่ได้ไหมมันก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าเอ่อการ เอาเหล็กขึ้นไปเนี่ยมันจะวางบนหัวเสามันไม่เสมอนะครับพอไม่เสมอนะมันก็จะทำงานยากนะครับ เวลามุงหลังคา เออมันก็จะเอียงๆนะครับถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาใส่เหล็กเพจเข้าไปแล้วช่างก็จะทำงานง่ายการ จัดวางของ เอ่อของเหล็กอ่ะมันก็จะง่ายนะครับ แล้วแนวก่อแนวอะไรมันก็จะเป๊ะนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ วันนี้น่าจะได้เฉพาะรัดคอนะครับ วางเหล็กอเส บนแผ่นเพจครับเพื่อนๆ นี่ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างก็มาอัปเดตหน้างานให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับช่วงนี้จะเข้ามา บ่อยนะครับ เอาเมื่อวานนี้ได้แค่นี้ใช่ป่ะ เชื่อม ประกบ อืม แล้วก็ส่งทีมงานมาขึ้นโครงหลังคากันแค่สองคนนะครับ รัดคอเสร็จไหมชายวันนี้
เสร็จ ทำไมเสร็จ
เออ
ได้ก่อน
รัดคอแล้วก็ก่อได้นะ นี่ครับ ขั้นตอนก็จะต้องรัดคอก่อนนะครับรัดคอก็คือวางแนวเอ่ออะไรนั่นแนว ตะเข้ วางแนวอเสนะครับ วางแนวอเสก่อน พอเสร็จอเสปุ๊บเนี่ย ก็จะเริ่มก่อได้นะครับเพราะว่าเอ่อ การก่อก็จะนี่นะครับ มีเหล็กหนวดกุ้ง ไว้คอยยึด แนวก่อนะครับเพื่อนๆ เวลาหาดิ่งหาฉากหาลายก็จะอาศัยเนี่ยครับพวกอเส ก็เลยต้องขึ้นงานอเสก่อนนะครับ พองานอเส เสร็จปุ๊บก็จะตั้งดั้งนะครับตั้งดั้งตะเข้สันตะเข้รางแต่บ้านหลังนี้ไม่มีตะเข้รางนะครับเพราะว่าเป็นบ้าน จั่วเดียวนะครับ ก็เลยไม่มีตะเข้รางนะครับ พอไม่มีแต่แค่ราง ก็จะเป็นหลังคาจู่เดียวทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ บ้านขนาดที่ดินหน้ากว้างประมาณสิบเมตรนะครับที่ดินประมาณสิบเมตร ตัวบ้านก็อยู่ประมาณ เจ็ดเมตรห้าสิบนะครับประมาณนี้นะครับก็จะเว้นด้านข้างทั้งสองข้างนะครับเป็นช่องหน้าต่างหรือว่าเป็นช่องทึบนะครับ เวลาขออนุญาตก่อสร้างนะครับ บ้านที่ดินมีขนาดความยาวประมาณสามสิบเมตรนะครับ หน้ากว้างสิบเมตรนะครับ ที่อยู่บนเนินเขานะครับ มาอัปเดต หน้างานให้รับชมนะฮะ ตัดหัวเสาเหล็กเสาออกนะครับ
โทรศัพท์นี่นะนมได้
จบแล้วนะครับสำหรับหน้างานวันนี้นะครับพามาอัปเดตหน้างานนะครับ งานรับสร้างบ้านนะครับอยู่ในซอยสุขุมวิทสี่สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยววันหน้านะครับจะมาอัปเดตหน้างานให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆใครที่สนใจจะสร้างบ้านนะครับหรืออยากจะให้เราเป็นที่ปรึกษาให้หรือว่าจะให้เราช่วยดูทำเลในการที่จะสร้างบ้านขายช่วงนี้ก็ ยัง เอ่อพอที่จะให้เพื่อนๆ นะครับแนะนำมานะครับ หรืออยากให้เราไปสร้างบ้านให้นะครับหนึ่งปีเราจะรับสร้างบ้านไม่เกินห้าหลังนะครับสำหรับงานสร้างบ้านส่วนงาน ที่ปรึกษาหรืออยากจะให้เรา ไปช่วยดูบ้านดูทำเลที่เพื่อนๆจะสร้างบ้านขายก็ เดี๋ยวให้ผมไปช่วยดูให้ก็ ก็ได้อยู่นะครับช่วงนี้นะครับใครที่อยากจะสร้างบ้านหรืออยากจะสร้างบ้านขาย เป็นที่ปรึกษาให้นะครับก็ว่ากันไปนะครับ อัปเดตหน้างานนะครับสำหรับวันนี้ หมดแล้วนะครับเดี๋ยววันหน้ามา พาเพื่อนๆมาชมกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ